สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube นะคะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้านเทนเจริญยนต์การเกษตรขายผานมือสองนะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาผานรถไถมือหนึ่งมือสองนะคะ ที่ร้านมีขายนะคะ ร้านตั้งอยู่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สนใจมาเลือกชมดูได้เลยนะคะ ที่ร้านจำหน่ายขายรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง สนใจนะคะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 086 063 1832 084 557 5695 นะคะ สนใจมาเลือกชมที่ร้านเลยค่ะ มีหลายรุ่น แอดไลน์สอบถามเข้ามาได้นะคะ โทรสอบถามราคาขอดูรูปได้ ราคาไม่แพงค่ะ เพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนะคะ สนใจโทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ